หมอกควันไฟป่าค่ะ ค่ะเราไปดูข่าวของทางตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างนะคะ มีการจัดโครงการสร้างศูนย์รวมจิตใจข้าราชการตำรวจจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พันตำรวจตรีสมสง่าชรินทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีจิตศรัทธาที่จะสร้างศูนย์รวมจิตใจข้าราชการตำรวจในเชิงศาสนาได้มีแนวคิดที่จะสร้างศาลาพระและพระพุทธรูปเป็นพระบูชาประจำตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งบุคคลสำคัญที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จผลเป็นรูปธรรมคือพระมหาชัยวัฒน์ชยวุฒโธจากสวนธรรมภูสมะซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เห็นคุณค่าความสำคัญของโครงการนี้จึงได้รับดำเนินการช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จโดยได้ช่วยเหลือทางด้านความคิดการวางแผนการสร้างพระอีกทั้งยังได้รับหน้าที่ออกแบบและควบคุมการสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องปรางขออภัยนะคะทรงเครื่องปางประธานอภัยขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตรสูง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตรค่ะโดยได้ตั้งชื่อพระสำคัญนี้ว่าพระพุทธรูปภูธรอภัยมุนีหมายถึงให้มีเมตตาต่อกันโลกนี้ถึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ การสร้างพระพุทธรูปภูธรอภัยมุนีนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเพื่อให้ข้าราชการตำรวจจังหวัดแม่ฮ่องสอนประชาชนโดยรอบส่วนราชการหน่วยงานต่างๆได้มีส่วนร่วมส่งเสริมและทำนุบำรุงศาสนาให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยและเพื่อเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาการศึกษาการอบรมการปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่พักผ่อนของข้าราชการตำรวจและพุทธศาสนิกชนชาวแม่ฮ่องสอนค่ะ ช่วงนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของท่านพันตำรวจตรีสมสง่าชรินทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปติดตามชมค่ะ
ครับโครงการสร้างพระของเรานี้นะครับก็เป็นโครงการสร้างศูนย์รวมจิตใจข้าราชการตำรวจจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ด้วยที่ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ได้มีจิตศรัทธาที่จะสร้างศูนย์รวมจิตใจ ข้าราชการตำรวจในเชิงศาสนา ครับก็ได้มีแนวความคิดที่จะสร้างศาลาพระนะครับแล้วก็พระพุทธรูปเป็นพระพุทธ บูชาประจำตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่ง ก็ได้บุคคลสำคัญที่ ได้ให้ โครงการที่สามารถสำเร็จผลได้ก็เป็นรูปธรรมก็คือพระมหาชัยวัฒน์ ชัยวุฒโธจากสวนธรรมภูสมะนะครับ พระอาจารย์ได้เห็นคุณค่าความสำคัญของโครงการนี้ จึงได้รับที่จะดำเนินการช่วยเหลือให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จนะครับ โดยได้ช่วยเหลือทางด้านความคิดเห็นการวางแผนการสร้างพระ อีกทั้งยังได้รับหน้าที่ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างพุทธรูปทรงเครื่องปรางประธานอภัยหน้าตัก หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตรนะครับ สูง สาม เมตร โดยพระอาจารย์ได้ตั้งชื่อพระสำคัญนี้ว่าพระพุทธภูธรอภัยมุนี ซึ่งความหมายความหมาย ให้มีเมตตาต่อกันนะครับ โลกนี้ถึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุข วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างนะครับ ก็เป็นการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ และก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเพื่อให้ข้าราชการตำรวจจังหวัดแม่ฮ่องสอนและประชาชนโดยรอบส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ มีส่วนร่วมส่งเสริมนะครับ และทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย และเพื่อเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางพุทธศาสนา การศึกษาการอบรมการปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่พักผ่อนทั้งกายใจของข้าราชการตำรวจและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งก็นำโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านพันตำรวจตรีสมสง่าชรินทร์ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญมาด้วยณโอกาสนี้นะคะ